เอาการวัด MOSFET มาฝาก มีด้วยกันหลายเบอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์ K10A 60D นะครับ เป็น MOSFET ส่วนใหญ่เป็น N Channel หมดเลย SMK 630 N Channel MOSFET นี่ก็มีทั้งเป็นตัวแบบชิปนะครับ แล้วก็แบบ TO 220 ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น N Channel เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ยิ่งใช้ในแผงบอร์ดของพวกเครื่องทีวี LCD LED เนี่ยก็จะเป็น N Channel ซะเป็นส่วนใหญ่เลย เกือบ 100%เลยนะครับ ตัวเล็กนะครับแบบชิปเนี่ยเรียกเป็นอุปกรณ์ SMD หรือ Surface Mount Device นะครับ เวลาใช้งานเวลาเอาไปประกอบวงจรเนี่ยเขาจะแปะบนแผ่นปริ้นได้เลย อันนี้จะใช้ในงานเครื่องเสียงนะครับK เบอร์ K 1058นะขึ้นต้นด้วย K ก็จะเป็น N Channel นะครับ เบอร์ที่คู่เขาก็คือ J 162 J 162ก็จะเป็น P Channel นะครับ พอเราพูดถึงเรื่อง MOSFET นะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงการวัด MOSFET เนี่ยก็มาดูเรื่องของ MOSFET มาดูต้นตระกูลของ MOSFET เรียกว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับเขาเรียกว่า FET นะครับ FET หรือ FET นะไม่มีภาษาอังกฤษให้เนาะ FET หรือ Field Effect Transistor นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์สนามไฟฟ้า ก็เรื่องการทำงานเราจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ก็มาดูประเภทของ FET FET นี่คือ FET ก็มี 2 ประเภทก็คือ JFET หรือ Junction Field Effect Transistor นะ ก็แบ่งออกมาเป็น N Channel กับ P Channel นะ อีกประเภทนึงก็คือ MOSFET MOSFET นี่ก็แยกออกมาเป็น 2 ชนิดก็คือเขาเรียกว่า D MOSFET กับอีกอันนึงก็คือ E MOSFET ทั้ง 2 ชนิดเนี่ยนะครับ ทั้ง D MOSFET และ E MOSFET ก็แบ่งแยกออกมาอีกเป็น 2 ชนิด เช่นกันก็คือชนิด N Channel และชนิด P Channel เหมือนกันนะครับ เรามาดูวิธีสังเกตว่าอันไหนเป็น E MOSFET หรือ D MOSFET วันนี้จะพูดถึงเฉพาะ MOSFET นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้เยอะในอิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่ก็คืออย่างเช่นในวงจร switching ในวงจร DC converter อะไรต่างๆเนี่ย inverter อะไรต่างๆนี้นะครับจะใช้ MOSFET เป็นหลักนะแล้ว MOSFET ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็คือจะเป็น N channel นะครับ ในส่วนของ D MOSFET เนี่ยนะครับ D MOSFET หรือคำเต็มๆก็คือ Depletion Metal Oxide Semiconductor Field Effect Transistor อ่ะจะเห็นว่ายาวนะ เรียกสั้นๆว่า D MOSFET แล้วกัน แต่ว่าเราก็ต้องจำชื่อยาวๆนี้ให้ได้ด้วยนะครับจำแต่ชื่อย่อบางทีก็ไม่รู้ความหมายมัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโครงสร้างนะ โครงสร้างของ D MOSFET วิธีการสังเกตก็คือ MOSFET มี 3 ขา มีขา drain ขา gate แล้วก็ขาซอสนะครับ โครงสร้างภายในตัว MOSFET เนี่ยจะประกอบด้วยสาร อันนี้ก็คือเป็นวัสดุฐานรองนะครับ หรือเขาเรียกว่า substrate นะ จะเป็นสาร P นะ จะเป็นสารที่เป็นชนิดตรงกันข้ามกับ Channel Channel ก็คือทางไหลของกระแสนะ Channel เนี่ยที่เรียกว่า N Channel หรือ P Channel ก็คือทางไหลของกระแสไฟฟ้า กระแสจะไหลจาก drain ไปซอสอย่างนี้นะครับ เป็นสารอะไร อย่างเช่นเป็นสาร N ก็เรียกว่า N Channel นะ ถ้าเป็นสาร P ก็เรียกว่า P Channel ส่วนวัสดุฐานรองหรือ substrate เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นชนิดตรงกันข้ามกับ Channel นะ อย่างตัวนี้เป็น P Channel P Channel ก็คือสาร P นะ เราทราบอยู่แล้วนะครับว่า P คืออะไร N คืออะไร N ก็คือสารกึ่งตัวนำที่โดปมาได้เป็นประจุลบ P ก็คือสารกึ่งตัวนำที่โดปมาได้เป็นประจุบวกนะครับเราก็มาดูว่าโครงสร้างของ MOSFET เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อย่างเช่น ตัวนี้ก็คือเป็นชนิด N channel ก็คือเขาจะทำสารกึ่งตัวนำโดปเข้ามาเป็นอย่างนี้นะครับ โดปสารกึ่งตัวนำเข้ามาแบบนี้ ให้สาร N เป็น channel เป็น channel ก็คือกระแสเนี่ยจะไหล ในสารกึ่งตัวนำชนิด N นี้นะครับหรือว่าช่องเป็นช่องเป็นรูให้กระแสไหลนี่แหละนะครับเรียกว่า channel นะกระแสจะไหลตรงนี้ drain ไปหาซอสแล้วก็ต่อขาออกมานะครับต่อขามาข้างบนนี่คือเป็นขา drain ต่อขามาข้างล่างเรียกว่าขาซอส แต่ตรง gate เนี่ยนะครับเขาจะเอาสารที่เป็นฉนวนนะครับเอาฉนวนมาขวางไว้นะครับเพราะฉะนั้น gate กับ channel เนี่ยมันจึงจะถูกกั้นไว้ด้วยฉนวนนะครับมีฉนวนเราทราบแล้วละนะครับว่าฉนวนคืออะไรก็คือวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้านะในที่นี้เขาใช้ซิลิคอนออกไซด์นะครับ SiO2 เนี่ยก็คือซิลิคอนออกไซด์ของสารกึ่งตัวนำซิลิคอนนะกันไม่ให้ gate สัมผัสหรือว่าต่อกับ channel นะก็คือแยกออกไปเพราะฉะนั้น gate เนี่ยจึงไม่ได้ต่อกับขา drain และก็ซอสเลยนะครับพอเรามาดูสัญลักษณ์ก็จะเห็นว่าขา gate ก็จะตัดออกจากทั้ง drain และก็ซอสไม่ได้ต่อกับ drain กับซอสเพราะฉะนั้นเวลาเราวัดเนี่ยนะครับวัดขา gate กับขา drain กับขาซอสเนี่ยนะครับจะวัดยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตเวลาเราวัดหาขา gate ของตัว MOSFET นี้นะครับขา gate คือขาที่วัดกับขาใดๆก็ไม่ขึ้นแต่ถ้าเราวัด สุ่มมาเจอขา drain กับขาซอสเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงคู่นี้มันจะขึ้นนะครับแต่ขาเดียวเนี่ยนะครับจะวัดกับขาไหนก็ไม่ขึ้นเลยนะวัดอย่างนี้ก็ไม่ขึ้นวัดอย่างนี้ก็ไม่ขึ้นสลับสายยังไงก็ไม่ขึ้นนะก็คือขา gate นั่นเอง P channel ก็เช่นกันนะครับสาร P จะเป็น channel ของ MOSFET ชนิด P channel นี้นะครับ ขา gate ก็จะถูกแยกออกจาก channel โดยการโดบสารที่เป็นฉนวนก็คือซิลิคอนไดออกไซด์ส่วนขา drain กับซอสก็จะต่อคือจะต่อกับ channel นะครับคือมันจะสัมผัสกับ channel นะเพราะฉะนั้นเวลาเราวัด drain กับซอสมันจะขึ้นเข็มมิเตอร์จะขึ้นแต่ถ้าเรามาวัด gate กับ drain จะไม่ขึ้นสลับยังไงก็ไม่ขึ้นวัด gate กับซอสก็จะไม่ขึ้นเช่นกันสลับสายก็จะไม่ขึ้นโครงสร้างก็เช่นกันนะครับ gate ก็จะถูกตัดออกไป drain กับซอสนี่จะสัมผัสกันจะถึงกันอยู่อีกประเภทหนึ่งก็คือ E-MOSFET นะครับโครงสร้างของ E-MOSFET ก็คือก็จะมีขา drain ขาซอสแล้วก็ขา gate นะครับมีฉนวนกั้นระหว่าง gate กับ channel นะครับแต่ E-MOSFET เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าไม่มี channel เลยนะถ้าเราบอกว่า channel คือทางเดินของกระแสหรือทางไหลของกระแสที่ไหลจาก drain ไปหาซอสเนี่ยจะเห็นว่า channel ของ E-MOSFET เนี่ยไม่มีนะครับจะถูก substrate เนี่ยกั้นไว้เลยขวางไว้เลยแล้วก็ gate เองก็จะถูกกั้นด้วยฉนวนเช่นกันถ้าเราดูอย่างนี้นะครับเห็นว่า gate เอย drain เอยซอสเอยเนี่ยจะไม่ต่อถึงกันเลยพอเรามาดูสัญลักษณ์ gate ถูกตัดออกจาก drain แล้วก็ซอสเลยขณะที่ drain ก็ไม่ได้ต่อถึงซอสนะครับซอสเองก็ไม่ได้ต่อถึง drain ก็คือสัญลักษณ์เองก็ไม่ได้เชื่อมต่ออะไรถึงกันเลยนะครับแยกออกจากกันเลยพอเรามาดูในส่วนของ P channel ก็จะเป็นว่าขา drain ขาซอสอันนี้ก็แยกออกจากกันเลยนะครับไม่ได้ถึงกันนะสาร P ไม่ถึงกัน มีสาร N หรือว่า substrate เนี่ยมาขวางไว้อีก ขณะที่ gate เองก็ถูกกั้นไว้ด้วยฉนวนเช่นกันนะครับ ก็ไม่ถึงกันขาทั้งหมดทั้ง 3 ขานี่ไม่มีขาไหนที่ต่อถึงกันเลย สัญลักษณ์นะครับ ก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรต่อถึงกันเลยเช่นกัน มันจะขาดออกจากกันหมดเลยนะครับ มันจะขาดออกจากกันหมดเลย ไม่มีอะไรเชื่อมถึงกันเลย อันนี้คือสัญลักษณ์ของ e-MOSFET โครงสร้างเทียบกับสัญลักษณ์ก็ทำให้เรามาพิจารณาเวลาเราวัดนะครับสำหรับ e-MOSFET เนี่ยเราจะวัดขาไหนๆก็ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า e-MOSFET นี่คือตัวไหน ตัวนี้เป็นเบอร์ IRF 640 นะครับ ขาก็จะเรียงเป็นขา gate drain source นะครับ ตามนี้นะ ถ้าตัวถังเขาเรียกว่าตัวถัง TO 220 นะ แบบนี้นะครับ ขาก็จะเรียง gate drain แล้วก็ซอสเราดูใน Data Sheet นะครับ ก็เราดูตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์เบอร์ IRF 640 เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของตัว Power MOSFET ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็น E MOSFET ตัว E ย่อมาจาก enhancement สัญลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือขา gate ขา drain ขา source ตัดออกจากกันหมดเลย แต่คราวนี้ว่ามันมีพิเศษขึ้นมาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าที่ขา drain กับขาซอสเนี่ยเขาจะต่อไดโอดฝังไว้ข้างในเลยนะ เพราะฉะนั้นระหว่าง drain กับซอสเนี่ยเราวัดเนี่ยมันจะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้ง ก็จำง่ายๆนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูก็คงจะมีความรู้ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์บ้างอยู่แล้วนะ แล้วก็สายมิเตอร์เรานะถ้าเราเอาสายก็คือเราวัดระหว่าง drain กับซอสเนี่ยมันจะขึ้นครั้ง พอสลับสายก็จะไม่ขึ้นนะเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ ซึ่งโดยปกติถ้าไม่มีไดโอดเนี่ยมันจะวัดไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเลยสักขานะ แต่ในการผลิตเขาจะใส่ไดโอดไว้ จึงทำให้เวลาเราวัดเนี่ยระหว่าง drain กับซอสมันจะขึ้นหนึ่งครั้งแล้วก็ไม่ขึ้นหนึ่งครั้ง gate drain source นะก่อนวัดก็อาจจะช็อตคายประจุซะหน่อยนะครับ เพราะว่า MOSFET เนี่ยมันมีคุณสมบัติบางประการที่คล้ายๆกับ capacitor นะ เวลาที่เราเอาไฟฟ้าจากมิเตอร์เราไป คือในการวัดเนี่ยเราเอาไฟนั่นแหละ เอาไฟจากตัวมิเตอร์เราเข้าไปต่อกับขาตัว MOSFET พอไฟต่อเข้าไปปุ๊บมันจะเกิดการสะสมประจุไว้ในตัว MOSFET เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวัดบางทีต้องคายประจุออกเรื่อยๆนะเราวัดดูนะ คือขาเนี่ยเรารู้แล้วแหละ gate drain source นะตัวถังแบบนี้นะครับ แล้วก็โดยมากเลยก็คือ N channel เราก็วัดขา gate เนี่ยคือขาที่วัดกับขาใดๆก็ไม่ขึ้น ความหมายก็คือเอาคุณจะเอาสายอะไรก็ตามไม่ว่าดำหรือแดงแตะขา gate แตะขา gate แล้วเอาสายอีกเส้นไปวัด drain กับซอสเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเลยนะดูทีละอันนะครับ อย่างเช่นเราดำแตะที่ gate เอาแดงวัดที่ drain นะไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเอาแดงไปวัดกับซอสก็ไม่ขึ้นนะสลับสายอีกทีนึงก็สลับสายนะครับ เวลาที่เราวัดเราก็จะสลับสายดู เอาแดงวัดที่ gate เอาดำไปวัดที่ drain เอาดำไปวัดที่ drain ย้ายไปวัดที่ซอสก็จะไม่ขึ้น อันนี้ก็คือขา gate คือขาที่วัดกับขาใดๆแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับ นี่ก็คือขา gate ส่วน drain กับซอสเราวัดเนี่ยนะครับ เราตั้งที่คูณหนึ่งนี่แหละ ถ้าเราสายดำแตะที่ขาซอสเอาสายแดงแตะที่ขามันจะขึ้นนะ นี่นะครับขึ้นไปสูงเลย แต่พอเราสลับสายก็คือเปลี่ยนดำเป็นแดงแดงเป็นดำมันจะไม่ขึ้นมันแค่นี้เองนะ คือถ้าผิดจากนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็แตะขานะ ถ้ามันเป็นเพี้ยนเอาสายมิเตอร์เราแตะช็อตขา แล้วก็วัดมันจะชัวร์นะครับสำหรับการวัดตัวนี้ก็คือตามนี้เลยนะสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นเบอร์ SMK นะครับ 630 นะ เป็นตัวถัง SMD นะครับ เป็นอุปกรณ์ SMD Surface Mount Device นะ ขาก็จะเป็นขา gate drain source เหมือนกันนะครับ ขา drain ก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงหัวเนี่ย ซึ่งจะเชื่อมกับขาที่อยู่ตรงกลางตัวนี้นะครับ ขานี้นะ จะถึงกันนะครับ อันนี้ขาแรกนี้ก็จะเป็นขา gate ขาริมเนี่ย ขาริมขวามือก็จะเป็นขา source gate drain แล้วก็ซอส เดี๋ยวเราจะวัดดูนะครับว่าอุปกรณ์ SMD ตัวนี้เป็นจริงอย่างที่เราว่าไหม เราก็วัดเหมือนเดิมนะครับ ก็ขา gate เนี่ย วัดกับขาไหนๆก็ไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้น แล้วก็สลับ เอาสายแดงเต็งหลังมันไว้หน่อยเอาสายแดงทับหลังไว้หน่อย แล้วก็เอาสายดำจับที่ gate แล้วก็แดงวัด drain ไม่ขึ้น ซอสก็ไม่ขึ้นนะ อันนี้คือขา gate นะ วัดกับขาไหนๆก็ไม่ขึ้น พอเรามาวัด drain กับซอสเราก็สุ่มไปเลยนะครับ ไม่ขึ้น สลับสาย สลับสายจะขึ้น ก็คือคู่ระหว่าง drain กับซอสจะขึ้นหนึ่งครั้งไม่ขึ้นหนึ่งครั้ง ตามนี้นะครับ ง่ายนะ ส่วนตัวนี้คือเป็นเบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์เดียวกันนั่นแหละ ก็คือ 630 อักษรข้างบนเป็นบริษัทผู้ผลิตนะครับ SEC อะไรไม่รู้ของบริษัทผู้ผลิต IRF 630 นะ โอเคนะครับ IRF 630 อันนี้คือเบอร์ของ Power MOSFET ตัวนี้ การวัดก็ตั้งมิเตอร์ที่คูณ1เหมือนเดิมนะครับ เราก็วัดขา gate เนี่ยกับขาใดๆก็จะไม่ขึ้น drain ก็ไม่ขึ้น ซอสไม่ขึ้น สลับสายวัดเอาดำมาจับวัดกระ drain วัดกระซอสไม่ขึ้นเลย อันนี้คือขา gate ก็คือเราเรียกว่าวัดขา gate ได้นั่นเองนะครับ จากนั้นก็มาวัดระหว่าง drain กับซอส อันนี้มันจะขึ้น เห็นเข็มตกใช่ไหมครับ เข็มตก ขึ้นแล้วก็ตกลงมาเรื่อยๆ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 จนหมด อันนี้คือเนื่องจากว่าเวลาเราวัดเนี่ยมันมีสนามไฟฟ้าหรือประจุจากไฟเราเข้าไปที่ตัว MOSFET มันก็เลยเป็นลักษณะนี้ จากนั้นเราก็สลับสายวัด อันนี้มันจะขึ้นปกตินะครับ ก็คือถ้าเราดำจับซอสแล้วก็แดงจับ drain เนี่ยมันจะขึ้นตามนี้ พอสลับสายจะไม่ขึ้นหรือตีขึ้นแล้วก็ตกลงนะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะของ Power MOSFET IRF 630 ตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์ของตัว MOSFET ส่วนใหญ่ก็เป็น N channel นะครับ N channel ก็คือลูกศรจะหันเข้านะ สังเกตลูกศรหันเข้าคือ N channel ส่วนสัญลักษณ์นี้ก็คือเป็น E MOSFET นั่นแหละนะครับ เพราะว่า drain source อันนี้ตัดออกจากกันหมดเลย gate ก็ตัดออก แต่ว่าเขาจะใส่ไดโอดไว้ภายในนะครับ ต่อระหว่าง drain กับ source ขา source จะต่อเข้าขาทางด้านขา A หรือ anode ส่วนขาแคโทดของไดโอดก็จะต่อเข้าทางด้านขา drain นะอันนี้เป็นมาตรฐานเลยนะครับ
ชอบก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆครับ